สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ วันนี้พาน้องช้างมาอยู่ที่แม่น้ำ สวัสดีครับเร็ว ครับสวย เสียง ครับก่อน สวัสดีครับ พาผูกเล่นโคลนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขัดถูฉวีวรรณวันนี้ พักผ่อน 1 วันนะครับ ตามไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาทรัพย์มงคลต่อครับผม นี่เราก็ต้องเดินลัดป่าไปอีกนะครับ ทรัพย์มงคล ทรัพย์เอ้ย ทรัพย์ จะขานไหมครับ ทรัพย์เอ้ย ไหนเนาะ ทรัพย์ไปไหนเนาะ ทรัพย์เอ้ย ทรัพย์ อุ้มเร็ว อุ้ม ไม่เห็น ไปไหนเนาะ ทรัพย์มงคลเนี่ย ตามไปก่อนครับ ก็มาผูกไว้ตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ผูกไว้ใส่โคลนเลย ให้เขาเล่นโคลน ทรัพย์เอ้ย ทรัพย์เอ้ย เสียงหน่อย อยู่ไหนเนาะนี่ ทรัพย์เอ้ย เสียง อู้ ไม่ขาด เสียงเร็ว อู้ม อู้ม ไหนเนาะวะ โอ้ อยู่นี่เอง อุ้ม อุ้มเร็ว อุ้ม ครับเร็ว ทรัพย์ เสียงเร็ว เสียงหน่อย เป็นไง สบายดีไหม ครับเร็ว ครับก่อน เสียง ครับเลยครับ เสียง มา มา เอา อ้อย ครับก่อน เอ้ย ไป ก็เดี๋ยว <laughs> นี่จะพาน้องทรัพย์ไป เดี๋ยวพ่อพาไปอาบน้ำ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ นี่ที่เขาอาบน้ำนะครับนี่ วันนี้ผูกไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปตามกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทรัพย์มงคลโดโด้อาบน้ำขัดถูฉวีวรรณนะครับ ทำความสะอาดร่างกาย ก่อนที่จะพา โอ้ โดโด้เล่นก่อนแล้วครับ ก่อนที่จะขึ้นกลับบ้านนะครับเนาะ แต่มาแปรงให้พ่อหน่อย โอ้โห เบาๆ ลูกพี่ ไหนแปรงอยู่ไหน เดี๋ยวเราก็จะขัด ก็จะลงก่อนนะครับแป๊บเฮ้า ก็ทำการ อาบน้ำขัดตัวครับ โอ้ ยกขาแล้วเอา นานๆเราก็จะพาออกมาเล่นบ้างนะครับ แต้มอยู่ไหนวะ แต้มอยู่ไหน ตั้งตรง เดี๋ยวเราจะต้องมาดูขัดถูชีวีวันครับ อันนี้เราก็ต้องอาบน้ำขัดตัว ให้สะอาดนะครับเพราะว่าน้ำ ฟรีน้ำฟรี นี่ กี่เอ้ยกลุ่มกี่เอ้ย เดี๋ยวเราก็จะทำการอาบน้ำแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ระวังโซ่เดินไปฟันเบ็ด พาเล่นน้ำเอา ถ่ายวิดีโอ พูดด้วย
สวัสดีครับ นี่เรา พา ทรัพย์มงคลมาเล่นน้ำก่อนกลับบ้านครับ กับพี่โดโด้ นี่ก็ พ่อก็ลงไปขัด ให้นะครับ ครับ ตอนเย็นบรรยากาศสดชื่นเลยนะครับ ก่อนกลับบ้าน ขัดต่อไป สนุกเขาแหละ พี่โดโด้เหมือนกัน ครับ
น้ำครับเอา
เรามาดู ทรัพย์มงคลเล่นน้ำนะครับ มาดูกันเลยนะครับ
กลางวันขัดเล่นกลางวันเล่นโคลน ตอนเย็นก็ขัดกลับบ้านครับ
ครับ
ถ่ายโดโด้ด้วย
โดโด้ทำอะไรอยู่ โดโด้ นอนแช่น้ำสบายใจเลยนะครับ ว่าได้เล่นน้ำก่อนกลับบ้าน เวลาเดินจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ครับ เล่นใกล้ๆกันเลยนะครับตรงนี้ ตุ้ยนุ้ย นะครับ วาง ขัดผิวให้ดู สะอาดสะอ้านนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเขาไปเล่นโคลนมานะครับ อ๋อ ทรัพย์มงคลดำ ดำตั้งแต่อ้าวโดโด้ดำแล้ว ลุกขึ้นมาตาเหลือกเลยนะครับ สงสัยน้ำน่าจะใสมาก
พาพ่อไปดูต้นไม้ก่อน
นะครับ ทรัพย์มงคลสนุกเลยครับทีนี้ ทรัพย์มงคลน่าจะสนุก มีคนนวดมีคนขัดให้นะครับ ยกขาแล้วนะครับ
อาบน้ำครับน้ำร้อน
ทรัพย์มงคล หน้าหน่อย สนุกไหม อ้าวดำไปแล้ว โอ้ลุกขึ้นมาตาเหลือกเลย
นี่
ครับ ไปก็ขัดหน้าครับ น้ำเย็นสบายครับทรัพย์มงคลน่าจะชอบมาก
เล่นน้ำด้วยครับ
สนุกเลยครับ
บรรยากาศยามเย็นครับ นานพามาลงน้ำที
ทั้งเล่นน้ำทั้งกินน้ำเลยครับ
น้อย
ลุกมา โชว์งาเลย โชว์งาแล้วครับ เขาจะให้ดำไปแล้ว ดีนะครับ สนุกเลยครับมี พ่อเล่นน้ำด้วย
ตอนเป็นน้ำมันดีครับ นี่นะครับ ดูครับ <laughs> โดโด้ก็ขึ้นไปถูกับต้นไม้ก่อนนะครับ นี่ครับ ถูกอกถูกใจครับ นี่ครับ ก็ผูกเล่นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็เย็นไม่อิ่มครับนี่ ก็พามาเล่นแม่น้ำใหญ่อีกนะครับ ตอนนี้ก็จะมาขัดตัวครับ แช่ให้ขี้ไคลมันออกนะครับ แล้วก็จะขัดตัว ยกขาขึ้นตีลังกาลงไอ้ <laughs> ดูครับ เหมือนเด็กครับผม ก็เป็นธรรมชาติครับ เพราะว่าเราจะปลูกป่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะลงแม่น้ำสักวันนะครับ เพราะว่าแถวน้ำมูลนี่ไม่ค่อยมีอะไรกินครับ ไม่ค่อยมีอะไรกินเลย นะครับ มีแต่ มีช้างเยอะนะครับ ส่วนมากเราจะขึ้นป่าจะได้มีหญ้ามีอะไร นะครับ นี่ กินน้ำครับ ตามธรรมชาติครับ เนื้อตัวดำเมี่ยมเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะขัดตัวกันนะครับพี่โดโด้ก็ขึ้นไปถูต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะขัดตัว แล้วก็ปล่อยให้น้องเล่นนะครับ เดี๋ยวก็ขัดเสร็จแล้วก็จะพาเดินกลับบ้านนะครับนี่ กินได้เลยลูก กินน้ำอะไรลูก อร่อยไหม กินให้อิ่มเลย ไม่ต้องเปลืองน้ำที่บ้านเนี่ย ก็ถ้ามาเล่นทุกวันก็ไม่อยากจะเล่นนี่นะครับ แต่ถ้าเล่น นานๆเล่นทีนี่ นะครับ ชอบมากเลยครับ ตักเป่าเลยเป่าสูงเป่า ตักเป่าสูง เป่าเลยเป่าสูงตักสูงเป่า ไม่ใช่กระเป๋าเข้าปากเป่าสูง สูงเลยสูงตัก สูงเลยเอานอนลง หลับลง หลับลงลูกหลับลง ครับเดี๋ยวเราเป็นว่า เราจะพาน้องอาบน้ำก่อนนะครับถูขัดขี้ไคลก่อน เดี๋ยวค่อย กลับบ้านกันนะครับ โอ้มีช้างมาด้วยครับ ช้างก็จะทยอยกันนะครับ กลับอาบน้ำกลับบ้านนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ขัดสีชวีวันแล้วครับดูครับ เนื้อตัวดำเมี่ยมนะครับถอยถอย กินอะไรลูก มาเลยมา เดี๋ยวรอดูครับเอาบนสูง สูงบน ถอยถอย บนสูงบนสูง มาสิมาสูง สูงสูงมวยสูง สูงสูง กินกิ่งไม้ครับโอ้ ดูครับ นี่คือนิ้วหนังจริงๆครับ มามามา ถอยมา มา มา มาแล้วมา นี่ก็เสร็จแล้วครับ มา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  มาเวนมา มาเร็วมามา มาเวนมา มา บรรยากาศยามเย็นครับ มา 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 มาแล้วเฮ้ย มาเลยมา ใหญ่ นี่นะครับ ก็เดินทางกลับบ้านกิโลกว่า โอ้โหนะครับ เนื้อตัวมอมแมมเลยครับ จากมอมแมมมาดำเมี่ยมเลยครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวตามไปเลย ก็ขึ้นมาบนคอช้างเรียบร้อยนะครับ ต้องทุ่นแรงนะครับ เพราะว่าเดินเหนื่อย เอาไป บรรยากาศตอนเย็นครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็พักผ่อน นี่วันนี้มาเที่ยวทุ่งนานะครับ อาบแม่น้ำ ปรับเนื้อตัวครับ ดูครับ ดูบนหลังครับ ดำเมี่ยมเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะครับ วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดด้วยดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เดี๋ยว ครับ ดังๆ ครับ สวัสดีครับ